เคยไหมครับ ยิ่งอยากมีความรักเท่าไหร่ ใจยิ่งเหนื่อย ยิ่งวิ่งหาเท่าไหร่ ยิ่งรู้สึกว่างเปล่า บางคนรอความรักมาทั้งชีวิต แต่ไม่เคยได้ถามตัวเองเลยว่า ใจเราพร้อมสำหรับความรักที่ดีจริงหรือยัง ธรรมะไม่ได้สอนให้เราเลิกมีความรัก แต่สอนให้เราไม่หลงรักจนหลงทุกข์ ความรักที่ดีไม่ใช่ความรักที่รีบ ไม่ใช่ความรักที่ต้องฝืน ไม่ใช่ความรักที่ต้องยอมเสียศักดิ์ศรีเพื่อแลกกับการไม่โดดเดี่ยว แต่คือความรักที่มาในเวลาที่เหมาะสม มาในวันที่ใจเราไม่ต้องขอ และมาเมื่อศีลเสมอกัน ถ้าวันนี้คุณยังโสด ยังไม่เจอใคร หรือกำลังสงสัยว่าทำไมความรักถึงไม่เคยอยู่กับเราได้นาน คลิปนี้อาจไม่ให้คำปลอบใจแบบหวานๆ แต่จะให้คำตอบที่จริง ลึก และเปลี่ยนมุมมองความรักของคุณไปตลอดชีวิต เพราะบางทีการไม่มีใครในวันนี้ อาจไม่ใช่ความผิดพลาดของชีวิต แต่เป็นเมตตาของธรรมะที่กำลังปกป้องใจคุณอยู่ ถ้าคุณอยากเข้าใจความรัก โดยไม่ต้องเจ็บซ้ำ ถ้าคุณอยากรู้ว่าทำไมคนบางคนไม่ต้องตามหา แต่ความรักดีๆ กลับเดินมาหาเขาเอง ขอเชิญคุณฟังคลิปนี้ให้จบครับ และถ้าเนื้อหาแบบนี้ช่วยให้ใจคุณนิ่งขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้น หรือทำให้คุณมองความรักอย่างมีสติขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง The Sky Power ไว้นะครับ เพราะช่องนี้ไม่ได้สอนให้คุณหนีโลก แต่สอนให้คุณอยู่กับโลกอย่างไม่ทุกข์ เราจะมีธรรมะลึกๆ ข้อคิดชีวิต และมุมมองที่ทำให้ใจคุณแข็งแรงขึ้น อัปเดตให้ฟังเรื่อยๆ เพื่อให้คุณไม่ต้องเดินลำพังบนเส้นทางการเติบโตทางใจ กดติดตามไว้เพื่อรับข้อมูลดีๆ ใหม่ๆ จากช่อง The Sky Power ไปพร้อมกันครับ
ข้อที่หนึ่งศีลเสมอกัน คือระดับจิตใจที่ใกล้เคียงกัน ไม่ใช่แค่คำว่ารัก หลายคนเข้าใจผิดว่า ความรักคือการชอบกัน แต่ธรรมะสอนว่า ความรักที่อยู่ได้ยาว ต้องเริ่มจากจิตใจที่อยู่ระดับเดียวกันคำว่าศีลเสมอกันในทางธรรม ไม่ใช่แค่การถือศีลห้าเหมือนกัน ไม่ใช่วัดว่าใครเข้าวัดบ่อยกว่า หรือใครปฏิบัติธรรมเก่งกว่า แต่หมายถึง ความสุขงอมของใจ คือใจที่รู้จักผิดชอบ รู้จักหยุดอารมณ์ รู้จักเคารพใจคนอื่น ไม่เอาความรักไปใช้สนองกิเลสตัวเอง คนสองคนอาจรักกันมาก แต่ถ้าคนหนึ่งยังใช้อารมณ์นำ อีกคนหนึ่งใช้สติ สุดท้ายจะอยู่กันด้วยความเหนื่อย เพราะคนหนึ่งอยากเอาชนะ แต่อีกคนอยากรักษาความสงบ คนศีลไม่เสมอกัน มักเจอปัญหาเหล่านี้ ทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิม ขอโทษแต่ไม่เปลี่ยน สัญญาแต่ไม่รับผิดชอบ ใช้คำว่ารัก กลบการทำร้ายใจ ในขณะที่คนศีลเสมอกัน จะมีสิ่งหนึ่งเหมือนกันโดยไม่ต้องพูดคือ ไม่อยากทำให้อีกฝ่ายเป็นทุกข์ ต่อให้โกรธ ต่อให้ไม่พอใจ ก็ยังมีขอบเขตของใจ ไม่เหยียบย่ำกัน นี่แหละคือเหตุผลที่ธรรมะบอกว่า ความรักที่ดีไม่ได้วัดจากความรู้สึก แต่วัดจากคุณภาพของจิตใจ ข้อที่สอง ความรักที่เร่งรีบ มักจบด้วยความเจ็บ เพราะเกิดจากความอยากไม่ใช่ปัญญา ธรรมะสอนชัดเจนว่า ตัณหาคือเหตุแห่งทุกข์ และความรักที่รีบ แทบทั้งหมดเกิดจากตัณหามากกว่าเมตตา รีบรักเพราะกลัวเหงา รีบคบเพราะกลัวไม่มีใคร รีบยึดเพราะกลัวถูกทิ้ง รีบผูกพันเพราะไม่อยากอยู่กับตัวเอง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความรัก แต่คือความกลัวในรูปแบบหนึ่ง เมื่อความรักเริ่มต้นจากความกลัว ปลายทางจึงหนีไม่พ้นความเจ็บ เพราะเราไม่ได้รักเขา แต่เรากำลังใช้เขามาช่วยแบกความว่างในใจ ธรรมะมองความรักแบบนี้ว่า เป็นการฝากชีวิตไว้กับคนอื่น ซึ่งอันตรายมาก เพราะเมื่อเขาเปลี่ยน ใจเราจะพังทันที ความรักที่ดีจะไม่รีบ ไม่เร่ง ไม่บีบให้ต้องตัดสินใจ แต่จะค่อยๆเติบโต พร้อมกับความสบายใจ ถ้าความรักทำให้คุณกังวล หวาดระแวง ต้องรีบพิสูจน์ ต้องรีบยึดไว้ก่อน ธรรมะกำลังเตือนคุณเบาๆว่า นี่อาจยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ความรักที่ใช่จะไม่ทำให้คุณต้องรีบ เพราะใจคุณจะรู้สึกว่า ไม่ต้องรีบก็ไม่หายไปไหน
ข้อที่ สาม ความรักที่ดี ไม่ต้องแย่ง ไม่ต้องแข่ง ไม่ต้องพิสูจน์ ถ้าความรักของคุณเริ่มต้นด้วยการแย่ง ต้องแข่งขัน ต้องพิสูจน์ว่าตัวเองดีกว่าใคร ธรรมะบอกชัดว่า นั่นไม่ใช่ความรัก แต่คืออัตตาที่ปลอมตัวมา ความรักที่แท้ไม่ต้องเอาชนะใคร ไม่ต้องทำให้ใครแพ้ และไม่ต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง เพราะความรักที่ดีเกิดจากการยอมรับ ไม่ใช่การเอาชนะ คนจำนวนมากเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ โดยไม่รู้ตัวว่ากำลังเอาอัตตาของตัวเองไปสู้กับอัตตาของอีกฝ่าย ใครถูกมากกว่า ใครแพ้ก่อน ใครยอมมากกว่า สุดท้าย ความรักกลายเป็นสนามสอบ ไม่ใช่ที่พักใจ ธรรมะสอนว่า เมื่อใดที่เราต้องพิสูจน์ว่าเราคู่ควร เมื่อนั้นเรากำลังลืมคุณค่าของตัวเอง คนที่ใช่จะไม่ทำให้คุณต้องลดคุณค่า ไม่ทำให้คุณต้องกลัวเสียหน้า ไม่ทำให้คุณต้องยอมเจ็บเพื่อรักษาเขาไว้ ความรักที่ดีจะทำให้คุณรู้สึกว่า เราไม่ต้องเป็นใครเป็นพิเศษ แค่เป็นตัวเราก็พอ และนั่นคือความสัมพันธ์ที่ไม่สร้างกรรมต่อกัน เพราะไม่มีฝ่ายไหนเหยียบย่ำใจอีกฝ่ายเพื่อยกตัวเองขึ้น ข้อที่ สี่ คนจะพบกันเมื่อเหตุปัจจัยถึง ไม่ใช่เมื่อเราอยากที่สุด ในทางธรรมไม่มีคำว่าบังเอิญ มีแต่คำว่าเหตุและปัจจัย คนบางคนเข้ามาในชีวิตเรา ไม่ใช่เพื่ออยู่ แต่เพื่อสอน บางคนไม่ได้เกิดมาเพื่อรักเรา แต่เกิดมาเพื่อทำให้เราตื่น ถ้าใจเรายังไม่พร้อม แม้จะเจอคนดี เราก็รักษาเขาไว้ไม่ได้ ธรรมะจึงสอนว่า ความรักที่ดีจะมาในวันที่ใจเราพร้อมรับผิดชอบมัน ไม่ใช่วันที่เราเหงาที่สุด ไม่ใช่วันที่เราอ่อนแอที่สุด แต่เป็นวันที่เรารู้จักอยู่กับตัวเองได้ หลายคนถามว่า เมื่อไหร่จะเจอคนที่ใช่ คำตอบทางธรรมคือ เมื่อเราเลิกถามคำถามนี้ แล้วหันมาดูแลใจตัวเองจริงๆ เพราะเมื่อใจเรานิ่ง ไม่ดิ้น ไม่หิว ไม่ขอ ความสัมพันธ์ที่เข้ามาจะไม่พาเราหลง แต่จะพาเราเติบโต คนที่ศีลเสมอกันจะมาในเวลาที่เราไม่ต้องพยายามดึงเขาไว้ เพราะต่างฝ่ายเลือกกันด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่ความกลัว
ข้อที่ ห้า เมื่อใจเต็มไปด้วยความคาดหวัง ความรักจะกลายเป็นภาระทันที ธรรมะสอนชัดเจนว่า ความคาดหวังคือรากของความทุกข์ โดยเฉพาะในความรัก เพราะเรามักไม่รู้ตัวว่ากำลังเอาความสุขของตัวเองไปฝากไว้กับการกระทำของคนอื่น เราคาดหวังว่าเขาจะเข้าใจเราเสมอ เขาจะไม่เปลี่ยน เขาจะรักษาเราเหมือนวันแรก เขาจะทำให้เรารู้สึกมีค่า แต่ธรรมะเตือนว่า สิ่งใดไม่อยู่ในอำนาจเรา สิ่งนั้นไม่ควรเอาไปผูกใจ
เมื่อความรักเริ่มต้นจากความคาดหวัง ความสัมพันธ์จะหนัก เพราะอีกฝ่ายต้องแบกความสุขของเราไว้ตลอดเวลา และเมื่อเขาแบกไม่ไหว ความผิดหวังจึงเกิด ความรักที่ดีจะไม่บอกว่า คุณต้องเป็นแบบนี้ ฉันถึงจะมีความสุข แต่จะบอกว่า ฉันดูแลใจตัวเองได้ และอยากเดินข้างคุณอย่างสมัครใจ นี่คือความรักที่ไม่สร้างภาระ ไม่สร้างหนี้ทางใจ และไม่สร้างกรรมต่อกัน ข้อที่ หก คนที่ศีลเสมอกันจะไม่ทำร้ายกันด้วยอารมณ์ แม้ในวันที่ไม่เข้าใจกัน คนจำนวนมากไม่ได้เลิกรักกัน แต่เลิกเพราะอารมณ์ที่ไม่ถูกควบคุม ธรรมะมองว่า อารมณ์คือไฟ ถ้าไม่รู้จักดับ จะเผาทุกอย่างที่อยู่ใกล้ คนที่ศีลยังไม่มั่น มักใช้อารมณ์เป็นอาวุธ พูดแรงเพื่อให้เจ็บ ประชดเพื่อเอาชนะ เงียบเพื่อทำโทษ ทำร้ายใจเพื่อระบาย แต่คนที่ศีลเสมอกันจะมีสิ่งหนึ่งเหมือนกันคือ ไม่อยากชนะด้วยการทำให้อีกฝ่ายเจ็บ แม้จะโกรธก็ยังมีสติ แม้จะเสียใจก็ยังมีขอบเขต เพราะเขาเข้าใจว่า การทำร้ายกันด้วยอารมณ์ คือการสร้างแผลที่คำขอโทษก็อาจรักษาไม่ได้ ความรักที่ดีไม่ได้อยู่ที่ไม่ทะเลาะ แต่อยู่ที่ทะเลาะแล้วไม่ทำลายความเคารพกัน นี่คือหัวใจของคำว่า ศีลเสมอกันในความรัก
ข้อที่ เจ็ด ถ้าความรักพาให้ศีลตก นั่นไม่ใช่ความรักที่ควรอยู่ ต่อให้ยังรู้สึกอยู่ก็ตาม ธรรมะสอนชัดเจนว่า ศีลคือฐานของความสงบ และสิ่งใดที่ทำให้ศีลเราตก สิ่งนั้นกำลังดึงเราออกจากความสงบโดยตรง ความรักที่ดีไม่ควรทำให้เราโกหกเก่งขึ้น ใจร้อนขึ้น หลบซ่อนมากขึ้น กล้าทำผิดเพราะรัก แต่ความจริงในชีวิตคือ หลายคนยอมทำผิดศีลเพื่อรักษาความสัมพันธ์ ทั้งที่รู้ในใจว่ากำลังเสียตัวเองไปทีละนิด ธรรมะมองเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาว่า ความรักที่ต้องแลกกับศีล คือความผูกพันที่ต้องแลกกับความทุกข์ เพราะศีลไม่ใช่แค่กฎ แต่คือเครื่องคุ้มครองใจ เมื่อศีลตก สติจะตก เมื่อสติตก ใจจะหลง และเมื่อใจหลง เราจะยอมทนกับสิ่งที่ไม่ควรทน หลายคนไม่ได้ทนเพราะรัก แต่ทนเพราะกลัว กลัวเสียเขา กลัวเริ่มใหม่ กลัวว่างเปล่า แต่ธรรมะสอนว่า สิ่งใดทำให้เรากลัว สิ่งนั้นไม่ได้มาจากเมตตา
ความรักที่ถูกทางจะไม่บังคับให้เราทรยศต่อคุณค่าของตัวเอง ถ้าความสัมพันธ์ใดทำให้คุณต้องฝืนศีล ฝืนสติ ฝืนความถูกต้องในใจ ต่อให้ยังรัก ธรรมะก็กำลังบอกคุณว่า ถึงเวลาที่ต้องวาง ข้อที่ แปด ความรักที่ดีจะทำให้เราอยากเป็นคนที่ดีขึ้น โดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องกลัว ความรักที่ถูกทาง ไม่ใช่ความรักที่กดดันให้เราดีขึ้น แต่เป็นความรักที่ทำให้เราอยากดีขึ้นเอง ไม่ใช่ดีขึ้นเพราะกลัวเขาจะจากไป ไม่ใช่ดีขึ้นเพราะกลัวไม่คู่ควร ไม่ใช่ดีขึ้นเพราะต้องพิสูจน์ตัวเอง แต่ดีขึ้นเพราะเรารู้สึกว่า ชีวิตนี้มีค่าเกินกว่าจะปล่อยให้ใจต่ำ คนที่ศีลเสมอกันจะไม่พูดว่า คุณต้องเปลี่ยนแบบนี้ แต่จะทำให้เราอยากเปลี่ยนเพราะเราเห็นตัวอย่าง ความรักแบบนี้ไม่ใช่แรงกด แต่เป็นแรงเกื้อกูล เมื่ออยู่ใกล้กัน ใจจะนิ่งขึ้น สติมากขึ้น อ่อนโยนขึ้น และกล้ารับผิดชอบชีวิตมากขึ้น ธรรมะเรียกความสัมพันธ์แบบนี้ว่า กัลยาณมิตรในคราบของความรัก ไม่ใช่คนที่ทำให้เราหลงโลก แต่เป็นคนที่ทำให้เราไม่หลงตัวเอง ถ้าความรักของคุณทำให้คุณกลับมารักตัวเองมากขึ้น กลับมาดูแลชีวิตมากขึ้น กลับมามีสติกับการกระทำมากขึ้น นั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า คุณกำลังอยู่กับความรักที่ไม่พาใจตกต่ำ
ข้อที่ เก้า ธรรมะไม่ได้สอนให้รอใคร แต่สอนให้พัฒนาใจให้พร้อมรับความรักที่ดี หลายคนเข้าใจธรรมะผิดไปว่า ถ้ายังไม่เจอความรัก แสดงว่าต้องรอไปเรื่อยๆ แต่ความจริงในทางธรรมคือ ธรรมะไม่เคยสอนให้รอแบบว่างเปล่า แต่สอนให้ใช้เวลานั้นพัฒนาใจ การรอแบบธรรมะไม่ใช่การนั่งเหงา ไม่ใช่การหวังให้ใครเข้ามา ไม่ใช่การฝากชีวิตไว้กับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่คือการฝึกสติ รักษาศีล ดูแลชีวิตให้มั่นคง ทำใจให้ไม่หิวความรัก เพราะใจที่หิวต่อให้เจอคนดี ก็จะกลายเป็นคนที่ต้องการมากเกินไป และความต้องการที่มากเกิน มักทำลายความสัมพันธ์โดยไม่รู้ตัว ธรรมะสอนว่า เมื่อใจยังขาด เราจะรักเพื่อเอา เมื่อใจพอ เราจะรักเพื่อให้ นี่คือความแตกต่างใหญ่ที่สุด ระหว่างความรักที่ทำให้ทุกข์ กับความรักที่ทำให้เติบโต
หลายคนถามว่า ทำไมบางคนไม่ต้องตามหา แต่ความรักดีๆ กลับเข้ามาเอง คำตอบคือ เพราะเขาไม่ได้ว่างเปล่า แต่เขาเต็มในตัวเอง คนที่พัฒนาใจแล้วจะไม่เร่ง ไม่ดิ้น ไม่กลัวเสีย และไม่ยอมแลกศักดิ์ศรีกับความสัมพันธ์ เมื่อใจอยู่ในจุดนี้ คนที่เข้ามาจะต้องเป็นคนที่เคารพใจเราโดยอัตโนมัติ ธรรมะเรียกภาวะนี้ว่า ความพร้อมโดยไม่ยึด ไม่ใช่พร้อมเพราะมีใคร แต่พร้อมเพราะเราอยู่กับตัวเองได้ไม่ทุกข์ และเมื่อถึงวันนั้น ความรักที่เข้ามาจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องรักษาไว้ด้วยความกลัว แต่เป็นสิ่งที่อยู่ได้ด้วยความสมัครใจของทั้งสองฝ่าย ข้อที่ สิบ คนที่ใช่จะไม่ทำให้เราสงสัยในคุณค่าของตัวเอง หนึ่งในสัญญาณที่ชัดที่สุดของความรักที่ไม่ถูกทาง คือการที่เราเริ่มถามตัวเองบ่อยๆว่า เราดีพอหรือยัง เราทำผิดอะไรตลอดหรือเปล่า ทำไมต้องพยายามขนาดนี้ถึงจะถูกรัก ธรรมะมองอาการนี้ว่า ไม่ใช่ความถ่อมตน แต่คือการหลงลดคุณค่าของตนเอง คนที่ศีลไม่เสมอกัน มักใช้ความรักเป็นเงื่อนไข ให้เราต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ถึงจะคู่ควร และเมื่อความรักกลายเป็นเงื่อนไข ใจจะเริ่มสั่นคลอน เพราะเราไม่ได้ถูกรักในฐานะตัวเรา แต่ถูกรักในฐานะเวอร์ชั่นที่เขาต้องการ ธรรมะสอนว่า ความรักที่แท้ไม่ทำให้ศักดิ์ศรีของใจต่ำลง คนที่ใช่จะไม่ใช้คำพูด ไม่ใช้อารมณ์ ไม่ใช้การนิ่งเฉย มาทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีค่า ต่อให้มีข้อบกพร่อง เขาจะพูดด้วยความเมตตา ไม่ใช่ด้วยการกด ถ้าความรักของคุณทำให้คุณกลัวพูดความจริง กลัวแสดงความรู้สึก กลัวเป็นตัวเอง กลัวว่าอีกฝ่ายจะไม่พอใจ ธรรมะกำลังบอกคุณอย่างชัดเจนว่า นี่ไม่ใช่พื้นที่ของความเมตตา แต่เป็นพื้นที่ของอำนาจ และความรักที่ใช้อำนาจ ไม่เคยพาใครไปสู่ความสงบ ความรักที่ดีจะทำให้คุณกล้ารักษาขอบเขต กล้าพูดในสิ่งที่ควรพูด และกล้าจากไปถ้าความสัมพันธ์นั้นทำร้ายใจคุณ เพราะคนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง จะไม่ยอมอยู่ในความรักที่ต้องแลกกับการดูถูกตัวเอง ธรรมะสรุปข้อคิดนี้ไว้สั้นๆว่า ถ้าอยู่กับใครแล้ว ใจคุณต่ำลง ศีลคุณสั่น สติคุณหาย นั่นไม่ใช่ความรัก แต่มันคือเครื่องทดสอบความกล้าที่จะเคารพตัวเอง
ข้อที่ สิบเอ็ด ความรักที่ดีจะไม่ทำให้คุณหลงทาง แต่ทำให้คุณกลับมารักตัวเองมากขึ้น ธรรมะสอนว่า ความรักที่แท้คือกระจกสะท้อนใจ หลายคนเข้าใจผิดว่า ความรักคือคนอื่นทำให้เราเต็ม แต่จริงๆ แล้ว ความรักที่ดีทำให้เรามองตัวเองชัดขึ้น มองข้อดีของตัวเอง มองความอ่อนแอของตัวเองโดยไม่ตัดสิน เข้าใจว่าเรามีค่าแม้ไม่ได้อยู่กับใคร ถ้าความรักทำให้คุณลืมตัวเอง เหนื่อยเกินไป ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ ต้องละทิ้งศีลหรือคุณค่าของตัวเอง ธรรมะเตือนชัดว่า นั่นไม่ใช่ความรัก แต่คือเงื่อนไขที่บังคับให้เราหลง ความรักที่แท้จะพาเรากลับมามีสติ กลับมามีศีล กลับมารู้จักรักษาความสงบใจ และกล้ารักตัวเองอย่างเต็มที่ ในทางธรรม คนที่เจอความรักแท้ คือคนที่ไม่หลงในความรัก แต่ใช้ความรักให้เติบโต นี่คือเหตุผลที่บางครั้ง คนโสดที่เข้าใจธรรมะลึกๆ มักมีชีวิตสงบและมั่นคงกว่า คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เร่งรีบหรือไม่เหมาะสม ข้อที่ สิบสอง ความรักที่ดีจะเกิดจากความเข้าใจ ไม่ใช่การคาดหวัง และจะมาเองเมื่อเวลาและศีลพร้อม ธรรมะสอนว่าทุกสิ่งเกิดจากเหตุและปัจจัย ความรักก็เช่นกัน ไม่ใช่สิ่งที่บังคับได้ ไม่ใช่สิ่งที่จะรีบหา ไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดจากความอยากเพียงอย่างเดียว ความรักที่แท้เกิดจากการเข้าใจตัวเองและเข้าใจอีกฝ่าย และเมื่อความเข้าใจมาพร้อม ความรักจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องต่อสู้ เพราะคนที่ศีลเสมอกัน และพร้อมทั้งใจ กาย และความคิด จะเข้ามาโดยไม่ทำลายสติหรือศีลของกันและกัน ธรรมะบอกว่า ความรักที่พอดี ไม่รีบ ไม่ฝืน จะเป็นความรักที่คงอยู่ และทำให้ใจสงบ ดังนั้น ในวันที่คุณยังโสด อย่ามองว่าตัวเองล้มเหลว แต่จงเห็นว่านี่คือช่วงเวลาที่ธรรมะให้ พัฒนาใจ ฝึกศีล รู้จักสติและความเข้าใจ เพื่อให้คุณพร้อมรับความรักที่แท้จริง เพราะเมื่อเวลามาถึง ความรักนั้นจะมาโดยไม่ต้องวิ่งหา จะมาในวันที่ใจคุณเต็มพอ และจะมาในวันที่ศีลของคุณเสมอกันกับอีกฝ่าย นี่คือความรักที่ธรรมะสอน ไม่รีบ ไม่ฝืน และไม่สร้างทุกข์ ข้อที่ สิบสาม ความรักที่ดีไม่ทำให้คุณกลัวการสูญเสีย แต่ทำให้คุณกล้าให้และกล้าอยู่กับตัวเอง หลายคนเข้าใจผิดว่า ความรักที่ดีต้องเกาะแน่น ต้องยึด ต้องกลัวเสีย แต่ธรรมะเตือนว่า ความรักแท้ไม่เคยใช้ความกลัวเป็นเชื้อเพลิง ความรักที่แท้จริงจะทำให้เราเห็นว่า แม้จะให้ไปมากแค่ไหน ก็ไม่เสียใจ แม้จะอยู่คนเดียวก็ไม่เหงา แม้คนอื่นจะไป ก็ยังมั่นคงในตัวเอง เพราะความรักที่แท้คือการให้ด้วยใจเต็ม ไม่ใช่การเอาใจเพื่อแลกความอยู่ คือการอยู่ด้วยความสมัครใจ และเคารพพื้นที่ของกันและกัน ธรรมะสอนว่า คนที่กลัวสูญเสียยังไม่เจอความรักที่แท้ เพราะใจยังผูกกับตัวเองมากเกินไป เมื่อใจเต็มด้วยความรักและศีล การสูญเสียจะไม่ทำให้เราทุกข์ เพราะเราเข้าใจว่า สิ่งใดเกิดก็ต้องเกิด สิ่งใดไปก็ต้องไป และสิ่งที่เหมาะสมจะกลับมาเอง นี่คือเหตุผลที่ คนที่ศีลเสมอกัน มักอยู่ด้วยกันแบบสบายใจ ไม่ใช่ด้วยความกลัว และรักได้โดยไม่สร้างแผลทางใจให้กัน ข้อที่ สิบสี่ ความรักที่ดีคือความรักที่ทำให้คุณเติบโตทั้งใจและชีวิต ธรรมะมองความรักว่า ความรักแท้คือการเติบโต ไม่ใช่การเหนี่ยวรั้ง ความรักที่ดีจะพาเรารู้จักความอดทน รู้จักการให้อภัย รู้จักรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองและอีกฝ่าย รู้จักอยู่กับปัจจุบันและไม่ยึดติดกับอดีต คนหลายคนพลาดเพราะคิดว่า ความรักคือความสุขชั่วขณะ แต่ความจริงคือ ความรักคือครูที่สอนใจเรา และถ้าเราเรียนจากมันได้ เราจะเติบโตทั้งด้านอารมณ์ จิตใจและศีล เมื่อรักแล้วใจเราแข็งแรง เราไม่หวั่นไหวง่าย เราไม่หลงทางในความรัก และเรากล้าเดินชีวิตของตัวเองด้วยสติและปัญญา ธรรมะยังเตือนอีกว่า ความรักที่ไม่ทำให้เติบโต คือความรักที่เป็นวัฏจักรทุกข์ และสุดท้ายก็ต้องจบด้วยการเสียใจ แต่ความรักที่ทำให้เติบโต แม้ต้องจากกัน เราก็ยังมีคุณค่าตัวเองเต็ม และพร้อมเปิดใจรับสิ่งที่ดีต่อไป
ข้อที่ สิบห้า ความรักที่ดีจะไม่มาทำลายใจเรา แต่จะทำให้ใจเราเข้มแข็งและสงบ ธรรมะสอนอย่างชัดเจนว่า ความรักแท้คือสิ่งที่พาเราเข้าใกล้ตัวเอง ไม่ใช่ทำให้เราเสียตัวตน หลายคนเข้าใจผิดว่าต้องยอมทุกอย่างเพื่อให้คนรักอยู่กับเรา หรือว่าความรักต้องแลกกับทุกข์และความเจ็บ แต่ความจริงคือ ความรักที่ดีจะไม่ทำให้คุณต้องฝืนตัวเอง ความรักที่ดีจะไม่ทำให้คุณสงสัยคุณค่าในตัวเอง ความรักที่ดีจะไม่ทำให้ใจคุณตกต่ำหรืออ่อนแอ
ในทางตรงข้าม ความรักที่แท้จะทำให้คุณกล้าเผชิญความจริงของตัวเอง รู้จักรักษาขอบเขตของใจ กล้าเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ กล้าให้อภัยโดยไม่หลงตัวเอง ธรรมะบอกว่า ความรักที่แท้คือเพื่อนแท้ของใจ เพราะมันสอนเราให้เติบโต มีเมตตา มีสติ และมีศีล คนที่เจอความรักแบบนี้จะไม่กลัวความเหงา จะไม่กลัวความเปลี่ยนแปลง และจะไม่ต้องวิ่งตามใครเพื่อความสุข ความรักจะมาพร้อมเวลา เมื่อศีลและใจเราพร้อม ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องฝืน และไม่ต้องสงสัยคุณค่าในตัวเอง ดังนั้น ข้อคิดสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ จงรักตัวเองให้เต็ม ศีลให้มั่น ใจให้สงบ แล้วความรักที่ดีจะเข้ามาในชีวิตของคุณเอง โดยไม่ต้องบังคับใดๆ นี่คือความรักตามธรรมะที่แท้จริง ความรักที่ไม่ทำให้ใจหลง แต่ทำให้ใจเข้มแข็งขึ้น และทำให้ชีวิตของคุณสงบและมั่นคง ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่ความรักที่รีบ ไม่ใช่ความรักที่ทำให้เรากังวลหรือกลัวเสีย แต่คือความรักที่เกิดจากใจที่เต็ม และศีลที่มั่นคง ความรักที่ดีจะมาในเวลาที่เหมาะสม เมื่อสองฝ่ายมีจิตใจเสมอกัน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องพิสูจน์ และไม่ต้องต่อสู้เพื่อให้ใครอยู่กับเรา ความรักที่ดีจะไม่ทำให้เราเสียศีล ไม่ทำให้เราหลงตัวเอง และไม่บังคับให้เราเปลี่ยนคุณค่าหรือตัวตนเพื่อใคร แต่กลับพาเราเติบโตทางใจ กล้าเผชิญความจริงของตัวเอง กล้ารักตัวเอง และมีสติอยู่กับปัจจุบัน คนที่เจอความรักแบบนี้จะไม่กลัวการสูญเสีย จะไม่ยึดหรือครอบงำ แต่จะอยู่ด้วยความสมัครใจและเคารพพื้นที่ของกันและกัน ความรักที่แท้เป็นกัลยาณมิตรที่สะท้อนให้เราเห็นตัวเองชัดเจน ทำให้เราอยากเป็นคนดีขึ้นโดยไม่ฝืน ทำให้ใจสงบและเข้มแข็ง แม้มีอุปสรรคหรือความไม่เข้าใจ ความรักนี้จะสอนให้เราให้อภัย รักษาขอบเขต และรักโดยไม่สร้างทุกข์ให้ตัวเองหรือผู้อื่น ดังนั้น ความรักที่ดีตามธรรมะคือ ความรักที่ไม่เร่ง ไม่ฝืน ไม่กลัว และไม่ทำให้ใจต่ำลง แต่กลับทำให้ใจเราเต็มด้วยสติ ศีล และความเมตตา รักตัวเองให้เต็มก่อน แล้วความรักที่แท้จะเข้ามาเองอย่างเหมาะสม โดยไม่ต้องวิ่งตามใคร หรือแลกความทุกข์เพื่อรักษา สรุปสั้นๆ คือ ความรักที่ดีเท่ากับ ใจพร้อม ศีลมั่น เมตตา สติ เติบโต เท่ากับรักตัวเองและรักอย่างสงบ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเข้าใจความรักมากขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และกดติดตามช่อง The Sky Power เพื่อรับแรงบันดาลใจและธรรมะดีๆในชีวิตประจำวัน แชร์ความสงบและความเข้าใจนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป เพื่อเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันครับ